เรื่องที่คุณไหมสิริกัญญาออกมาเปิดประเด็นน่าสนใจเพราะว่ามันกลับกลายเป็นว่าเอาเข้าใจแหละว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการทำงบอยู่67และอยู่ระหว่างฟังความคิดเห็นแต่
ครับ อืม ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอ้5กระทรวงที่งบเยอะสุดเนี่ย อันดับหนึ่งเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันคือกระทรวงศึกษา
ครับ
แล้วเราก็รู้กันว่าเฮ้ยบ้านเราอ่ะมันมีปัญหาเรื่องการศึกษา
อืม ใช่ใช่
จัดอันดับอะไรมาเราก็ท้ายตารางตลอดรองบ๊วยตลอด
ใช่
กลับกลายเป็นว่าเอ้า มหาดไทยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของงบลงทุนไอ้งบกับปี 67อาจารย์มองประเด็นนี้มันปัญหามันเกิดตรงไหนนี่ทำไมเขามองไม่เห็นเลยทำไมมันถึงโดดออกมาขนาดนี้
อืม ครับ ผมเห็นแล้วเนี่ยผมตกใจนะ
อืม
เพราะเราก็ไม่เคยผ่านยุคที่งบมหาดไทยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็ อันที่สองก็คือทางรัฐบาลเองพรรคเพื่อไทยเองสมัย ที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ไว้เยอะ
อืม
ในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ย ผมว่าเราทุกคนที่เป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยนะครับผมได้เป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าผมฟังเพื่อไทยอภิปรายทุกวัน
อืม
มาที่ผมต้องฟังทุกอย่างว่าเขาพูดอะไรเนี่ย
ฮะ
ผมชอบมากเลยเวลาพรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านแล้ววิจารณ์ว่ายุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยงบกระทรวงกลาโหมสูงที่สุด
อืม
นะครับแล้วก็เพื่อไทยพูดอย่างเงี้ย9 ปี
อืม
งบกระทรวงกลาโหมสูงที่สุดนะครับงบศึกษาไม่เพิ่มงบสาธารณสุขลดลงแล้วเวลาทำข่าวเนี่ย
อืม
สมมุติเราเป็นคนสนใจการทำข่าวแบบ Data Journalist เนี่ยการทำเรื่องพวกนี้สนุก
อืม
การไปนั่งดูว่าแต่ละปีงบกระทรวงไหนเพิ่มลดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยสนุกมากผมเนี่ยชอบนะครับเพราะฉะนั้นผมตามเรื่องนี้เราก็เห็นภาพมาตลอดว่าในยุคของพลเอกประยุทธ์เนี่ยงบกระทรวงสาธารณสุขเพิ่มในสัดส่วนที่ลด
อันไหนเพิ่ม อืม
นึกออกไหมครับเช่นเพิ่มสัก
อ่า
0.1%
คือมันเพิ่มแหละแต่มันเพิ่มน้อยลง
เพิ่มน้อยลงเรื่อยๆ
อ่า
มันเป็นปรากฏการณ์ชัดเจน9 ปีแล้วเราก็เห็นภาพว่าในสมัยเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านเขาก็วิจารณ์เรื่องพวกนี้เยอะเราก็หวังว่างบปีนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกสูตร
อ่า
คืองบศึกษาเพิ่ม
อืม
และงบสาธารณสุขเพิ่มและเพิ่มในสัดส่วนที่เพิ่มด้วยนะ
อืมอืม
เช่นไม่ใช่แบบปี65เพิ่ม 0.3%
อืม
ปี66เพิ่ม 0.1%
อ่า
ถ้าอย่างนี้เรียกว่าเพิ่มในสัดส่วนที่ลด
ที่ลด
แต่ที่เราเห็นคือถ้าปี65เพิ่ม
<laughs> อืม
0.3 ปี66ขอเป็น 0.7 ปี67เพิ่มเป็น7อย่างเงี้ย
อ่า
นึกออกไหมมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้มันกลับตาลปัตรกันก็คือโอเคกลาโหมไม่ใช่กระทรวงที่งบเพิ่มสูงสุดแต่เป็นมหาดไทย
อ่าอ่า อืม
นะครับแต่กระทรวงกลาโหมก็ยังอยู่ในกลุ่มที่งบเพิ่มเยอะ
เพิ่มเกือบ2%
เพิ่มเกือบ 2% นะครับซึ่งฐานกระทรวงกลาโหมก็สูงอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วในเทียบกันแล้วเนี่ยเข้าใจว่าเขายังเพิ่มสูงเป็นอันดับ4อยู่ในเม็ดเงินเนี่ยก็สูงเป็นอันดับ4
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงกลาโหมยังได้เงินเยอะอยู่ นะครับสัดส่วนการเพิ่มยังเยอะอยู่นะครับถึงแม้เงินโดยรวมจะไม่เยอะเป็นที่1แล้วก็ตามแต่เขายังเพิ่มสูงอยู่
อืม
2% เนี่ยถือว่าสูง
แล้วเกือบครึ่งนี่คือค่าใช้จ่ายเป็นเงินเดือนนะ
เงินเดือน
<laughs> ที่เพิ่มเนี่ย
ใช่ซึ่งมันขัดแย้งย้อนแย้งกับนโยบายรัฐบาลเพื่อไทยที่บอกว่าเข้ามาแล้วจะปฏิรูปกองทัพ
ลดขนาดใช่ไหม
ลดขนาดกำลังพลลดจำนวนนายพล
อืม
ถ้าเงินเดือนนายพลคุณเพิ่มนะครับมันก็น่าสงสัยตกลงจำนวนนายพลคุณลดจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วเงินเดือนที่เพิ่มเนี่ยมันจะผูกพันไปกับเรื่องอื่นเช่นเงินบำนาญ
อืม
ใช่ไหมเงินบำนาญเหล่านี้แต่ละคนได้จนตายนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ตายก็จ่ายไปเรื่อยๆแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะไปเบียดเบียนงบส่วนอื่นๆมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะฉะนั้นในสุดการจัดงบมันสะท้อนปัญหาหลายเรื่องทีนี้เรื่องของงบศึกษากับสาธารณสุขที่มันเพิ่มในส่วนสัดส่วนที่ลดเนี่ยมันน่าสนใจว่าสิริกัญญาบอกว่าการเพิ่มเนี่ยนะครับเพิ่มน้อยกว่ายุคพลเอกประยุทธ์
อืม
ผมก็จะว่าคุณสิริกัญญาเขาเปิดตัวเลขออกมานะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องนึงต้องชมสิริกัญญาเขานะเพราะว่าสสทั้งสภา
อืม
ทำไมไม่มีใครเปิดประเด็นเรื่องนี้เลย
ไม่มีใครพูดถึง
ในสภาเนี่ยมีสสตอนนี้ก็ไม่รู้กี่คนนะมันมีพวกย้ายพรรคงงไปหมดแล้วเอาเป็นว่าโดยหลักการเรามีคนที่น่าจะประมาณ490คนที่ มีสติปัญญาคิดเรื่องนี้ได้
แล้วก็เห็นตัวเลขเหล่านี้
แล้วก็เห็นตัวเลขแบบนี้เหมือนสิริกัญญา
อืม
ผมมีคำถามมากเลยว่าทำไม คนอื่นในสภาไม่เห็นปัญหาของตัวเลขเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสสรัฐบาลซึ่งในอดีตเป็นฝ่ายค้านแล้วคุณเคยตั้งคำถามกับเรื่องตัวเลขเหล่านี้
อืม
ผมอยากตั้งคำถามว่าสำหรับสสรัฐบาลที่เคยเป็นฝ่ายค้าน วันนี้ทำไมคุณไม่เห็นปัญหาของตัวเลขชุดนี้
อืม อืม
เมื่อก่อนเป็นฝ่ายค้านคุณอภิปรายปัญหาของตัวเลขแบบนี้เหมือนสิริกัญญาเป๊ะเลยแต่พอคุณเป็นรัฐบาลปุ๊บ
อืม
ความเป็นรัฐบาลทำให้คุณสายตาเปลี่ยนไป หรือว่าความเป็นรัฐบาลทำให้คุณขี้เกียจ
ดูตัวเลขเยอะ
คือเรื่องพวกนี้สมัยคุณเป็นฝ่ายค้านคุณเห็นคุณเข้าใจหมดเลยนะ
อ่า
คุณอภิปรายได้เป็นวันๆแต่พอคุณเป็นรัฐบาลคุณเงียบกริบ
อืม
มันแปลกมาก บังเอิญสายตาสั้นพร้อมกัน
ทั้งสภา
ทั้งสภาหรือไม่ใช่ไหมครับบังเอิญสายตาสั้นทั้งสภาหรือไม่
อืม
อันนี้สิริกัญญาเนี่ยเขาเป็นตัวอย่างว่าเขาทำงานดีแล้วก็เปิดประเด็นนี้ว่า1นะครับกระทรวงมหาดไทยงบเพิ่มสูงซึ่งไม่ควรจะเป็น
อืม
ใช่ไหมที่2คือสัดส่วนการเพิ่มของงบสาธารณสุขและศึกษาเนี่ย มันเพิ่มในสัดส่วนที่ต่ำลงก็ไม่ควรจะเป็นและประเด็นที่มันเจ็บปวดมากกว่านั้นคืองบปีนี้เนี่ยมันทำ2รอบ
ใช่
รอบที่1เวอร์ชันประยุทธ์
ใช่
รอบที่2เวอร์ชันเศรษฐามาอัปเดต
อ่า
ผมเข้าใจว่างบสาธารณสุขหรือศึกษาเนี่ยนะครับ มีงบตัวหนึ่งที่ในยุคเศรษฐาทำเนี่ย งบต่ำกว่ายุคที่ประยุทธ์ทำ
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าสาธารณสุขหรือศึกษานะครับที่
อืม
เราคาดว่าเมื่อคุณเศรษฐาเข้ามาดูแลงบเนี่ยงบที่เคยต่ำในยุคพลเอกประยุทธ์ในเรื่องสาธารณสุขและศึกษาจะเพิ่มแต่สิริกัญญาบอกว่ามันมีงบหนึ่งที่มันต่ำกว่ายุคพลเอกประยุทธ์ประมาณ
อืม
2,000 ล้านด้วยซ้ำไป
อืม
เรื่องนี้ผมไม่ทราบว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับแล้วกรรมาธิการฝ่ายงบประมาณของรัฐบาลทำไมปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับงบที่เกี่ยวข้องกับการดูแลประชาชนของรัฐบาลเนี่ยนะครับมันไม่ควรจะต่ำกว่าที่พลเอกประยุทธ์เคยจัดสรรเอาไว้
อืมอืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันมีหลายเรื่องที่ต้องขอบคุณคุณสิริกัญญาที่แกแกะงบออกมา
อ่า นี่ ศึกษา
ศึกษา
2,000 ล้านเนี่ย
2,000 ล้านนะครับทำไมมันลดลงมากกว่ายุคพลเอกประยุทธ์มันแปลก
เออ อืม
ใช่ไหมครับเกิด คือผมเข้าใจอย่างนี้ว่ากองเชียร์รัฐบาลเขาอธิบายว่าตอนนี้คนเกิดมันลดลงเด็กเด็กเข้าเรียนมันน้อยลง นะครับแต่ผมก็เข้าใจอีกแบบหนึ่งด้วยเหมือนกันว่าปัญหาเด็กลดลงแล้วคนเข้าเรียนน้อยลงเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องเพิ่งเกิด แล้วเด็กจำนวนมากที่ลดลงหรือเพิ่งเกิดเนี่ยมันคงจะยังไม่เป็นเหตุให้สามารถจะไปลดงบศึกษาได้
อืม ตัดงบ
2,000 ล้าน
ใช่ใช่
นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นที่คงจะต้องดูด้วยเหมือนกันว่าในยุคคุณเศรษฐาเนี่ยทำไมงบด้านการศึกษากลับลดต่ำกว่ายุคพลเอกประยุทธ์ที่พลเอกประยุทธ์ได้ทำเอาไว้มันต้องมีคำอธิบายด้วยเหมือนกันเพราะว่าการจัดงบประมาณโดยหลักการแล้วในแง่หนึ่งมันสะท้อนว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องไหนมากกว่ากัน
อืม อืม ใช่ใช่
และในความรู้สึกประชาชนเนี่ยเราอยากเห็นประเทศเราเป็นประเทศที่งบที่เยอะที่สุดเนี่ยคืองบสาธารณสุขกับงบศึกษา
คือมันคือพื้นฐานของการพัฒนาประเทศอะ
ใช่
เออ
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศเนี่ยงบที่กระทรวงที่มีงบสูงสุดกลายเป็นกลาโหมเนี่ยผิดปกติแล้ว
อ่า
ประเทศนั้นชอบซื้อรถถังมากกว่าพัฒนาการศึกษาหรืองบที่กระทรวงงบในรัฐบาลไหนที่กระทรวงมหาดไทยงบสูงสุดก็เป็นเรื่องผิดปกติ
ครับ
มันแปลว่ากระทรวงมหาดไทยใหญ่เกินไปนะครับหรือแปลว่า
เออ
รัฐบาลนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอผู้ว่ามากเกินไป
เออเนี่ย เพราะนี่เขาบอกว่างบที่เพิ่มเข้ามาของกระทรวงมหาดไทย 8.5% เนี่ย
โอ้โหเพิ่มเยอะ
ขึ้นมาจากเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านและเงินเดือนอบตสมัยพลเอกประยุทธ์
อันนี้แหละ มันกลายเป็นปัญหา เพราะแปลว่าสัดส่วนงบที่เพิ่มส่วนนี้มันหมายถึงการเสียโอกาสในการเอางบไปทำเรื่องสาธารณสุขหรือไม่
อืม ครับ
นะครับเสียโอกาสในการเอางบไปทำเรื่องการศึกษาของประเทศมากขึ้นหรือไม่ นะครับเมื่องบส่วนหนึ่งเพิ่มงบส่วนอื่นก็ต้องลดลงโดยปริยาย
อืม ใช่ใช่ใช่คือมันกลายเป็นว่าเอาจริงๆเนี่ยการทำงบที่ผ่านมาในทุกครั้งที่ผ่านมาเราไม่เคยมีคือศึกษาเนี่ยคือมาอันดับหนึ่งตลอด
ครับ อืม
เราไม่เคยตกอันดับ
ใช่
แล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีมหาดไทยขึ้นพรวดพลาดมา 8% ศึกษาเพิ่มแค่
อืม
0.3%
ครับ
0.3% อ่ะเดี๋ยวทีมงานช่วยขึ้นกราฟิกครั้งหนึ่งก็ได้ครับคนจะได้เห็นกันชัดๆเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ข่าวผ่านๆไป ตัวเลขเนี่ยมันชัดเจนว่ากระทรวงมหาดไทย 3.53 แสนล้านเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 8.5% ซึ่งมาจากเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน กระทรวงศึกษาเพิ่มมา 0.3% นะฮะและอย่างที่บอกน้อยกว่าสมัยพลเอกประยุทธ์ไป 2,000 ล้าน
ครับ
อันดับ 3 คือกระทรวงการคลัง
อืม
3.27 แสนล้าน อันนี้ก็เพิ่มขึ้น 15% แต่เพิ่มขึ้นในส่วนของใช้หนี้ดอกเบี้ย
คือเป็นส่วนที่การเพิ่มในส่วนที่ประชาชนไม่ได้อะไรเลย
เออเออ
เงินไม่ได้ถูกใช้เพื่อพัฒนาโรงเรียนเงินไม่ถูกใช้เพื่อพัฒนาการศึกษาอะไรเลย
เนี่ย ครับ
นะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาจริงนะครับแล้วก็เราอยากเห็นรัฐบาลอธิบาย
ใช่ ใช่นี่ขนาดว่าอาจารย์
ครับ
ตัวหนี้ดอกเบี้ยประมาณ 38,000 ล้านที่เพิ่มขึ้นมาเรายังไม่รวมถึงถ้าเกิดว่าสมมติว่าพรบกู้เงินผ่านจริงๆเนี่ย
อ่า
มันจะต้องมีบานอีกนะ
ใช่
กับก้อนของกระทรวงการคลังเนี่ย
ใช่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 ก็เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่
เออ
บางคนบอกว่าการมีฝ่ายค้านเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งไม่มีความจำเป็น
อืม
ผมเห็นว่าบทบาทของนักการเมืองแบบศิริกัญญาเนี่ยเป็นภาพสะท้อนว่าการมีฝ่ายค้านเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น
อืม
คือถ้าไม่มีศิริกัญญาพูดเนี่ยเราไม่รู้นะ
เออใช่ไม่มีใครมาพูดเรื่องตัวเลขให้เราฟังเลย
แล้ว ใช่แล้วคำถามคือทำไมสสรัฐบาลไม่บอกเราพวกนี้มั้งไง คือบางทีเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องรัฐบาลหรือฝ่ายค้านด้วยซ้ำไปนะมันเป็นเรื่องที่ทุกคนซึ่งอยู่ในสภาและเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยถ้าคุณรู้คุณต้องบอก
อืม
บางเรื่องเนี่ยมันเลยจากเรื่องการเป็นรัฐบาลและฝ่ายค้านนะ
อ่า
อย่างเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประชาชน
อันนี้มันร่วมกัน
มันเป็นเรื่องที่ใช่สสรัฐบาลเองถ้าเห็น นะผมเชื่อว่าพวกเราถ้าเป็นประชาชนธรรมดาแล้วเราเข้าไปในสภาแล้วเราเป็นคนของรัฐบาลเนี่ยเราเห็นตัวเลขแบบนี้เราก็จะฟ้องประชาชนนะ
อืม
ผมเชื่อว่าเราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันคือบางทีความเป็นสสเนี่ยจะต้องมองข้าม
ครับ
ความเป็นฝักฝ่ายทางการเมือง
อืม
นะครับเช่นถ้าฉันอยู่ในฝั่งรัฐบาลฉันจะไม่บอกตัวเลขนี้กับประชาชนเพราะเดี๋ยวรัฐบาลโดนด่าอย่างนี้ไม่ถูก
อืม
เป็นนักการเมืองต้องจำไว้นะครับว่าผลประโยชน์ประชาชนมาก่อนผลประโยชน์รัฐบาล
อืม
นับแต่นักการเมืองจำนวนมากจะชอบคิดว่าผลประโยชน์รัฐบาลเนี่ยมาก่อนผลประโยชน์ประชาชน ถ้าฉันอยู่ในรัฐบาลอะไรที่ฉันพูดแล้วรัฐบาลเสียหายเนี่ย ฉันไม่พูดไม่ได้นะเพราะว่าเวลาคุณเจอประชาชนคุณอ้างว่าคุณเป็นรัฐบาลและทำเพื่อประชาชน
อืม อืม ครับ
ดังนั้นทุกอนูของการทำงานเนี่ยคุณต้องเอาผลประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้งไอ้ตัวเลขที่ศิริกัญญาเห็นเนี่ยไม่ใช่ตัวเลขลึกลับ
อืม อืม
แต่คำถามคือทำไมมีแต่ศิริกัญญาและพรรคก้าวไกลมาบอกพรรคอื่นไปอยู่ไหน
อืมอืม
อ่านงบไม่เป็น อย่างนั้นหรือ
ฮะ
ถ้าสสบอกคุณอ่านงบไม่เป็นเลยไม่มาบอกเราเนี่ยผมก็ต้อง
คือแต่ว่า400กว่าคนนะ จะอ่านไม่เป็นกันสักคนเลยเหรอ
แล้วถ้าอ่านงบไม่เป็นแล้วทำไมอยากเป็นกรรมาธิการงบ ถ้าคุณอ่านงบไม่เป็นจนบอกประชาชนเรื่องนี้ได้คุณก็อย่าแย่งกันเป็นกรรมาธิการงบ
เออ
ทีนี้ที่ผมเข้าใจคือพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยแย่งกันเข้าไปคุมกรรมาธิการงบประมาณ
อ้าวใช่ใช่
เพราะการคุมกรรมาธิการงบประมาณเป็นบันไดขั้นแรกของการมีอิทธิพล
อืม
อธิบดีมา อธิบดีอยากโดนตัดงบไหม
อืม
อธิบดีไม่อยากเหรอ
คันนิ้วคันนิ้ว
คันนิ้ว
เออ
คันนิ้วอธิบดีไม่อยากเหรอ
เออ อืมตบฝุ่นหน่อย
ตบฝุ่นหน่อย
อ่า
มันมีอย่างนี้จริงๆมันไม่ได้มีแค่รีดไถเอกชนนะครับการรีดไถ
เออ กันเองเนี่ย
กันเองของนักการเมืองต่ออธิบดี <laughs> มันก็มีอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสสแย่งกันคุมกรรมาธิการงบประมาณ
อ่า
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกพรรคเก่าแก่เนี่ยเราไปไล่ดูชื่อนะ
อ่า
พรรคเก่าแก่เนี่ยใครเป็นกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยนะเป็นกันจนตายไปข้าง
ออกปักหลักเลย
ปักหลักไม่ไปไหนเลย
ฮะ
แล้วบางคนเนี่ยนะที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณของพรรคใหญ่ๆเนี่ยนะ
อ่า ฮะ
ชื่อในการทำอย่างอื่นไม่เคยได้ยินเลยนะ การทำงานในสภาอภิปรายอะไรไม่เคยได้ยิน
ทำเป็นอย่างเดียว
เป็นกรรมาธิการงบประมาณ
อ่า
แล้วพรรคก็ส่งคนเดิมเป็นกรรมาธิการงบประมาณไปไล่ดูชื่อนะแต่ละพรรคจะมีขาประจำอยู่ 3-4 คน
ฮะ โอ้ เออเออ
ซึ่งผมไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นช่องทางในการหาเงินเข้าพรรคหรือเปล่าด้วยนะอันนี้พูดตรงๆเลยนะ
เออเป็นแหล่งหากินเงี้ยเหรอ
มันตรงไปอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นเลย
ผมก็เมื่อกี้ไม่ต่างกันหรอก
แหล่งหากินมันเหมือนเข้ากระเป๋าตัวเองแต่
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องของการช่วยเหลือพรรค
อ๋อ
แบ่งๆกัน
อ่ะ
หรือเปล่า
หรือเปล่าใช่เพราะเราแค่สงสัยเฉย
หรือเปล่าใช่เราแค่สงสัยเฉยๆแต่ว่าไปไล่ดูเถอะครับพรรคใหญ่ๆเนี่ยชื่อคนเป็นกรรมาธิการงบประมาณ
อืม อืม
คนเดิม
อยู่มานาน
อยู่มานาน
เออ
แล้วก็ไม่เคยไปเป็นกรรมาธิการชุดอื่นกูต้องอยู่แต่กรรมาธิการงบประมาณ นะครับ
ทำเป็นอย่างเดียว
บทบาทในสภาอย่างอื่นไม่เคยพูดในสภาอภิปรายไม่เคยแสดงความเห็น
อ่า เออคนอื่นทำไปเลย
ตอนพรรคเป็นฝ่ายค้านก็ไม่เคยพูดอะไรตอนเป็นพรรครัฐบาลก็ไม่เคยพูดแต่เป็นกรรมาธิการงบประมาณทุกชุด
อ่า อ่า อืม
แสดงว่าคนเหล่านี้เขาต้องมีดีอะไรสักอย่างเพราะกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สสหมายปอง
เขา เขาเก่งเปล่า
เขารู้ว่านายต้องการอะไร
อ่า
เขาเก่งเรื่องเข้าใจนาย
เข้าใจนะรู้ใจนาย
รู้ใจนายเพราะฉะนั้นนายก็บอกให้เป็นต่อไป
อืม
คือการที่คนคนหนึ่งได้ตำแหน่งที่คนในพรรคต้องการอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานเนี่ยนะ
อืม
เขาต้องเป็นคนมีของเนี่ย
ฮะ ต้องมีของ
เขาต้องเป็นคนมีของ ใช่เขาต้องเป็นคนมีของเพราะตำแหน่งนี้คนมันอยากได้กันเยอะ
อ่า มีเยอะด้วย
ใช่
อืม อ่ามีไหมของอ่ะ
หากระเป๋าตังค์ไม่เจอ
มีแต่เงินสดไง
ท่านอธิบดีวันนี้ผมหากระเป๋าตังค์ไม่เจอ
เออทำไงอ่ะพร้อมเพย์โอนไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมส่งไลน์ท่านอธิบดีนะครับ QR code มาครับ
เดี๋ยว เนี่ยเราอ่ะ
แต่มันเป็นอย่างนี้แหละมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันนะซึ่งมันไม่ควรจะเป็นไง
เออ
คือปัญหาของนักการเมืองแนวเก่าเกมคือเขาทำเรื่องแบบนี้กันแล้วเขาไม่คิดว่ามันไม่ควรทำไง
แต่เขาก็ไม่คิดว่าคนรู้ทันไง หรือเขารู้แต่เขาไม่สน
เขารู้แต่เขาไม่สน
เออ
ก็ทำไมก็จะทำมีอะไรเปล่า แล้วเขาก็จะอ้างว่าใครๆก็ทำกันซึ่งจริงๆไม่ใช่หรอก
เออ
คือนักการเมืองแหมผมไม่อยากใช้คำแรงเอานักการเมืองที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเขาจะมีข้ออ้างว่าไอ้เรื่องไม่ดีที่เขาทำเนี่ยใครๆก็ทำ
คนนู้นก็ทำคนนี้ก็ทำพรรคนู้นก็ทำ
แล้วก็เขาหรือไม่ก็เขาจะบอกว่าคนอื่นถ้ามาอยู่แบบผมก็ทำแบบเดียวกับผม
อืม
ซึ่งผมไม่เชื่อ คุณพิสูจน์ง่ายๆก็ได้นะครับคุณก็ออกไปดีให้คนอื่นทำแทนคุณเดี๋ยวดูเขาจะทำแบบคุณหรือเปล่า
อ่า เปิดโอกาสดู
ถ้าคุณคิดว่าทุกคนทำเหมือนคุณเนี่ยคุณลองออกไปแล้วลองให้คนอื่นเข้ามาทำดินี่คุณเล่นผูกขาดตำแหน่งเดิม10ปี20ปีเนี่ยคุณไม่เคยให้คนอื่นมาทำแล้วคุณทำแบบเดิมแล้วคุณก็อ้างว่าคนอื่นทำแบบคุณเนี่ยมันจะไปรู้ได้ยังไงอะ
อ่า เดี๋ยวนะตอนเนี้ยคนเนี้ยยังอยู่ใช่ไหม
ผมไม่พูดครับ
<laughs> ยังนั่งอยู่ไหม
ผมไม่อยากจะแสดงความเห็นครับ
เออ
ผมพูดเป็นหลักการครับผมไม่พูดตัวบุคคล
แค่สงสัย อ่าโอเคพูดเรื่องความไม่พูดเรื่องคน
ผมไม่พูดตัวบุคคล พูดเรื่องความไม่พูดเรื่องคนถูกต้องครับ
<laughs>
เราเริ่มพูดจาเหมือนรัฐบาลนี้มากขึ้นนะ
เออ
วันนี้พูดเรื่องความไม่พูดเรื่องคน
ใช่ใช่เรื่องความอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับคน <laughs> โอเคโอเคเรื่องของงบปี67 นะครับนี่เป็นความเห็นและข้อถกเถียงกัน
ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ